สวัสดียามเช้าครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PaulTripsNz เที่ยวต่างแดนดินแดนแห่งอัลเทอารัว วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดตอนเช้าเมืองโรโตรัว ประเทศนิวซีแลนด์ครับ อุณหภูมิตอนนี้ สิบหก องศา ตอนนี้ประเทศนิวซีแลนด์ใกล้เข้าสู่หน้าหนาวแล้วครับ
ร้านเยอะเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกับ
วันนี้เราอยู่กับย่าแอ้กับเด็กๆครับ
โอ้โห หอมฉุยเลย
ภารกิจแรกในวันนี้คือหาอาหารเช้ารับประทานครับ
เปิดตัวอีก็เอาออกกัน <laughs> นะฮักดิอันอันอันนี้เสียงป้ายนะ
ตอนนี้คนเริ่มทยอยออกมาจับจ่ายซื้อของกันแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นร้านขายหอยทอดนะครับ ร้านฝั่งตรงข้ามเป็นร้านขายกาแฟครับ ตรงนี้เป็นร้านขายขนมปังสดครับ ทำสดๆใหม่ๆ ข้างๆเป็นร้านไทยครับ วันนี้ไม่มาเปิดครับ เสียใจมากครับคุณจี ส่วนตรงนี้เป็นจุดหมายของเราครับ เป็นร้านประจำที่มาทีไรไม่เคยพลาด เป็นร้านขายโรสดักครับ พวกเกี๊ยวซ่า พวกอาหารจีนนะครับ ราคาจะอยู่ประมาณ เจ็ด ดอลถึง สิบสอง ดอลครับ
นี่เรามากินเป็ด
เกี๊ยวซ่าขาย เจ็ด ดอล เป็ดย่างราดข้าว สิบสอง ดอล หมูราดข้าว สิบเอ็ด ดอลฮะ
PaulTripsNz
เจ้าของร้านจีนถามว่าเราทำช่อง YouTube อะไร เราเลยแนะนำช่องไปครับ เลยได้ผู้ติดตามเพิ่มมาอีกหนึ่งท่านครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม รบกวนกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ ในร้านยังมีผัดหมี่ขายด้วยนะครับ อากาศวันนี้ถือว่าดีมากๆเลยครับ เหมาะสำหรับการออกมาปิกนิก ทานอาหารเช้านอกบ้านครับ ร้านนี้จะมีหมูปิ้งเนื้อปิ้งขายครับ มีโดนัท มีขนมสายไหม ส่วนร้านนี้จะมีอาหารฟาสต์ฟู้ดสไตล์เบอร์เกอร์ครับ ขอแนะนำร้านนี้ครับ ร้านนี้จะมีอาหารเมารี อาหารประจำชาติของนิวซีแลนด์ครับ เช่นฮางี ฝั่งตรงข้ามจะเป็นร้านของอินเดียครับ ขายพวก butter chicken โรตี ร้านนี้จะเป็นอาหารของคนฟิลิปปินส์ครับ
Oh, mabuti! I'm Thai, but I can speak one word.
Gusto mo ng ano, sili? Lagyan kita?
Hello!
แล้ว
นั่น
มีอาหารฟิลิปปินส์นะฮะ
นั่นใบเผือกอะน้องใบเผือก ทาโร่ทาโร่แกงบอนนะคะบ้านเขาห้อง
ขายอะไรมั่ง อยู่ไหนวะ มีพวกน้ำขายด้วยนะครับ พวกสมูทตี้ จะมีที่นั่งรับประทานอาหารครับ ชมบรรยากาศภายในตลาด ตรงนี้จะเป็นดนตรีเปิดหมวกครับ ตรงนี้จะมีสินค้าต่างๆครับ เอามาขายกัน สติ๊กเกอร์ ตรงนี้จะเป็นอาหารของพวก vegetarian ครับ
I'd like to order one too. So if you're making one, do two.
มีต้นไม้ขายครับ เอาไว้ตกแต่งบ้าน
You're not in a sunny spot.
ถาม ถามว่าล่ะ
How much you want? I have five dollar. Can I have?
อยู่ปอไป มาดู ผักบุ้งเมาลีครับ มัดละสามดอล
ต่อพร้อม
สองมัดห้าครับ สำหรับย่าแอ้
รองเท้า รองเท้าคู่ละห้าดอล นี่ดูสิรองเท้า
เท้ามารัก
อืม
สวย
five dollar
ห้าบาท ดูก็ว่าท่านผู้ชายขายบ้าน
อากาศตอนนี้ถือว่าเย็นใช้ได้ครับ
มีถุงเท้า เกงวอร์ม Painting เอาไหม
ร้านนี้จะขายอะโวคาโดพวกฟีโจครับผลไม้
พี่โจนะ เอาอ่ะ
Number twenty, two zero.
ร้านนี้จะมีหมูปิ้งไก่ปิ้งและก็แกะปิ้งครับ
ใกล้ละใกล้ละ ตัวเฝ้าอยู่นี่เดี๋ยวป้าไปซื้อซาลาเปากันคนละแกน
Yeah, no, Hey, My brother. Go Quinton, I hope. Let's look, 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 look.
He's worried about food.
<laughs> You only get smelling
You got the baby.
Hey, my boy.
ร้านนี้จะมีขนมจีบซาลาเปาขายครับ จะมีเกี๊ยวซ่าแบบนึ่งและเกี๊ยวซ่าแบบทอดครับ
ใส่ซอสอย่าง
ไปเลยราดเลย
ร้านนี้ขายดีมากๆครับ คนต่อแถวเยอะมาก ช่วงนี้ประเทศนิวซีแลนด์นะครับ ต้นไม้จะเริ่มเปลี่ยนสีกันแล้วนะครับ ตรงนี้เขากำลังทำลูกโป่งให้เด็กครับทำขาย มีต้นไม้เขาเอามาขายด้วยนะครับ บรรยากาศในตลาดนัดโรตารัวสวยมากๆเลยครับ คนที่จะมานิวซีแลนด์นะครับ ไม่ควรพลาดเมืองนี้เลยนะครับ
อืมอร่อยนะ น้ำดูปะ
วิ่งไปแล้ว หิวข้าวแล้วน้องบอก เห็นอะไรก็น่ากิน รอเอนไซม์เมืองไทยมาก่อนบี เราจะให้กิน ต้นไม้จะสวย
อืม
กับข้าวที่เราซื้อมาจากตลาดนัดนะครับ
เปิดหน่อยจ้า Thank you thank you thank you เด็กๆรอ
ตอนนี้ผมจะขับรถ พาชมบรรยากาศภายในเมืองโรตารัวครับ
อาบน้ำร้อนได้ เนี่ย บ้าน
ถึงเวลาขับรถกลับบ้านครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ช่วงที่มีฟลอดอะนะ ไปหิมะเนี่ย